สวัสดีครับ ผมกับเราช่อง Elephant Thailand นะครับ มาอยู่กับบัวบานตอนเช้าเมื่อวานนะครับ คลิปที่เขาแทงม้าเพกาซัสนะฮะ ผมลบทิ้งนะครับผม งงใจตัวเองมากเลยอะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอโทรศัพท์นี่
มา
เริ่มแปลกๆไปแล้วนะสงสัยอยากได้ใหม่นะครับผู้ชม ไอ้นะพ่ออยากได้เมียเหรอไม่ใช่ครับ อยากได้โทรศัพท์ใหม่ครับ
ยากับบ่กินเนี่ยพี่ยาเขาบ่ให้
มันเล่น
ไป
เอาละครับ
รับหน้าที่จอบ
ไหลมีแห้งยังบ่ไหล พี่บุญหลายมีแรงไหมครับพี่บุญหลาย โอ้
ยาก็ได้ดีว่ากิน
โอ้ยกินมากินกันอยากย้ำย้ำบัวบานบอก เฮ้ย ตื่นมาเละครับตุ้มเปะ ภาษาคนหล่อครับทำไงก็หล่อ
ไปนวดสปาไป ไปกินนวดสปา
ทำไม ไร คุณสังเกตไหมว่าทำไมวันที่ช้างดู
ฮะ
ตะปุตะปุวะ
หนูตะปูตะปู
ดูแก้มดูคิ้วทำไมมันดู ตะปุตะปุดี
มันเล่นขี้ดิน
มันเล่นขี้ดิน
บ้าน ไปผุนไปท่าผุนไหม มาต่อยสิ
แมน มาซอย มาช่วยเก็บ
ส่งฟอดผุนไปฟอดผุนไป
เห็นบุญหลายไม่มีแรงนะครับเลยจะช่วยบุญหลายเก็บ
เอา
แมนวะล่ะนี่
นั่นละ
เฮ้ย
เดี๋ยวมากินนะพี่เลย เดี๋ยวมึงนะพี่เลย
ทำไมงานมันสั้นลงอ่ะ ดูใกล้ๆนะฮะ อ้วน ตะปังเลยวันนี้ทำไมแก้มย้วยเลย อิ่มแล้วเหรอลูก ฮะ ไม่ค่อยกินหญ้าเลยเราอิ่มแล้วเหรอ กันบรรยากาศยามเช้าวันนี้ ก็เป็นเวลา เท่าไหร่นะ
นอนลงไป
เอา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 
นอนลงเออนอน นอนไป
เอาเอาเอา
นอนลงเออ
อ่า
เออนอนสละกิ้งกิ้ง
อ่า
กิ้งขี้ตมแล้ว
ไม่ได้บ้ายออะไร
กิ้งแล้ว
ไม่กิ้งครับไม่ได้บ้ายอขนาดนั้นนะครับ
กิ้งกิ้งกิ้งเออนอนลงเออกิ้งเข้าไป
อืมอืมอืม
กิ้งเลยกิ้งกิ้งเออกิ้ง
อืมอืม
หูจับบนกิ้ง
อืม อะไรทำด้วยอะไร
เออเกียกเกียก
อะไร
เอาเกียกเข้าไป
อะไรคือเกียร์ครับผม
เอา
เกียกเป็นภาษาอีสานเกียกหมายความว่าอะไร
ฮะ
เป็นแปลเป็นไทยแล้วมันคืออะไรเกียกอะ
เกียกขี้ดินก็คือเล่นดินโคลน
คุกเปล่าวะ
เออคุกนั่นแหละ คุกนะไม่ใช่คุก
ครุก ฝึกไทยไง พ้นไทยไปหลายเลย
นั่น เล่นนี่สองคนเท่านั้น
อืมอืมอืม
รถมือละมัน
อืม ตื่นมาเช้าๆครับตื่นมาดู
ไม่ได้นับผมนะ
บัวบาน เกียกขี้ดินเล่นครับ
เล่นน้ำอีกแล้ว เออเล่นเข้าไปเออเกียร์เข้าไป เออ นอนลงนอนลงนอนบ่
อ๋อ หาเรื่องอีกแล้ว
เออไปเล่นน้ำบนละบ้านเออกิ้งน้ำบนละเออนอนลง
บุหลายคือมีชุดอื่นไหมครับบุหลาย
นี่
น่าชุดนอนเนี่ยฮะ
ถ้าใส่ชุดนอนก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่
เอ้ยเนาะ
จะใส่ชุดไหนมันก็ไม่ได้อันนี้หรอก
อืม ยังมีแรงไหมล่ะถามจริง มีแรงไหมครับ
ไม่ถ้าคุณมาช่วยผมคุณ
ถ้าผมถ่ายวิดีโออยู่ครับ
ก็ดี เออคุณมัวแต่จับกล้อง นอกบาน
ผมหวังจมยังอะไร
พ่อไม่มาช่วยเลย
จมยังอะไร
เนาะ
อื
เออ
ม
จับแต่กล้องไม่มาช่วยเลย
อืม นี่ว่าด่าพ่อว่ะ
เห็นบอบานบอกแมนแมน
บังอาจว่าพ่อครับนี่เอาไปเลยงาไปกินครับนี่ งาไปกิน
ไปนะผุนไป มันไปกิ่งฟังฝุ่นไป ไปเกลี่ยข้างฝุ่น มันเป็นแล้ว นั่น
อืม
คุณลุง
อืม
เกลี่ยเข้าไปเออเริ่มเข้าไป
อืมอืม อืม
เอายังบาง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะขุดคุย ดินเล่นแล้วฮะ ตามภาษาเขา อืม อืม บัวบานในยามเช้า ดึกแซวหลายเลย เฮ้ยนึกว่าดึกแซวหลาย อืม อืมอืมอืม อืม เป็นฮิปฮอปเลยกลางขาเป็นฮิปฮอปเลย
นอนนอนแล้ว
อืม
นอนบ่
อืมบ้าบ้านอน
นอนนะ
ดูสายตามองไว้หลายเลย
นอนลง นอนลง
อืม
นอนลง นอนลง
อืมอืมอืม
นอนอ่ะนอนลง นอนลงนอน
อืม
นอนแล้ว นอน
เออ
นอนนอนลงเลย
บัวบาน
มานอนลงสิเลยนอน
เฮ็ดให้บักนี้นอนกันหน้าวะเดี๋ยว จับหัวเลยนะ อันนั้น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 
เอ้ากินบ่
คือผมว่าเขาก็อัธยาศัยดีนะบัวบาน เจอแบบคนในครอบครัวผม แบบทุกวันนะครับ
เป็นหยัง
บุหลายสิงเสก
กินบ่ได้
การนู่นนี่นั่นทำมาเล่นกับเขา
จะกินหยัง ฮะ
เอาหัวจับหัว ปานเซียว เหมือนเพื่อนเลยครับจับหัวเล่น
มันเปื้อน
โอ้โห โอ้ยจะไปดมปากมันเหม็นบัวบาน ปากมันเหม็นบอกไรอ่ะ
มันไปดมปากคอบ้างเนี่ย
อืม
มันเปื้อน นอนลงแล้ว เอานอนนอน
อืมอืม
นอนลง นอนก่อนนอนก่อนอ่ะนอนอ่ะนอนลง บ่นอน
บัวบาน เอ้ยขี้ดื้อเอ้ย
มันนี่เล่นอยู่นี่เราก็ต้องย่างไม่ใช่หรอก เห็นปะ เล่นอยู่นี่แหละ
ไปไม่ได้เดี๋ยวปิงกัด
ปิงมันสิกัดตา เข้าไปเหรอคือแผล
หายแล้ว
เข้าไป แล้วกินอย่าง เออ นอนลง
เฮ้ย
ละ
มาคิดดิครับนี่มาคิดดิ โอ
นั่นครับ
้ อย่าแกล้งเขาครับแต่มันแกล้งแรงช้างเนี่ย มีวิธีหนึ่งก็อย่าไปหัวซาหรือว่าอย่าไปสนใจ อุ้ยโอ้โหทำ
เฮ็ดหยัง
ถ้ายากใส่ไปหลายอีกโอ้โหพี่หลาย
ยัง
แหกงดังแล้วพี่หลาย <laughs> ดู ถ้าอยากใส่ไปหลายนะ
เอานอนลงนั่งดีๆเออนั่งลงเออ
โอ้โห
สวย สวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ อยากขึ้นอยู่นะแต่ว่ามันเปลือง
อย่าจับปิกาจูเรียงอีก ปิกาจูลำลำ นั่นมันปิกาจูหรือปิงก็ไร
เอานอนลง
ดูเขาดูเขา
เอาสินวดให้เอา นวดสปาให้อ่ะ เอาให้ เอา เอาเล่นสบาย สามารถจำเดี๋ยวบอล
เฮ้ยพยายามมาจะม่วงว่ะ งั้นเดี๋ยวต้องรีบให้เขาเล่นนะนี่นะครับ มายูนิคอร์นเขา ไปดูกันในคลิปหน้านะครับ คิดว่าน่าจะไม่หาย
อะไรไม่หาย